ธรรมชาติพี่น้อง <laughs> ธรรมชาติในสวน สวนเนาะ สวนดอกไม้ข่อย สวนน้อยๆ <laughs> เออ ค่อยๆปลูกเอา กำลังงาม หน่อไม้ หน่อไม้นี่เก็บได้กิน หน่อขึ้นยามใดก็มาเอายามนั้น สวน มันพ่อใหญ่ รถตัดหญ้าพ่อใหญ่ พาไปเบิ่งดอกไม้ อยู่ท้ายสวน เลี้ยงปลา ก็คือหมุนกล้องแฮงแท้ตาลายเด้อพี่น้อง มันหลงหมุนไหม วืดบัดนึง คิดฮอดบ้าน เป็ด เป็ดเพิ่นเล่นน้ำ มันย้านข่อยเด้ เทื่อมันบินหนีปุ้ยปัน บินคือนกบัก สูง บินไหม เป็ดกำลังเห็น อยู่บ้านเขาก็บ่ค่อยเห็นบินปานใดอยู่นี่ มันย้านคน มีลูกน้อยมันนำหวา แต่เขาโอ้ดอกไม้ตอนนี้หลายเต็มเลยมัน มันหล่นหมดเนาะ เนี่ยแถวเนี่ยงามงามมันหล่นหมดอย่าเวียนหัวเด้อ ข่อยหมุนกล้อง แห้งโพด <laughs> มันบ่ดอกไม้ คือดอกคูณบ้านเฮาแต่มันจะน้อยๆงามงาม งามเลยพี่น้อง มีต้นเดียวอยู่ในสวน เออคือจังดอกคูณบ้านเฮาเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ดอกอันนี้มันแก่แล้ว ข่อยเอาต้น เบี้ยมันไปปลูกไว้ทางพุ่นนำ งามเนาะพี่น้องเนาะ มีอย่างละต้นสองต้น บ่งามงามอืม ธรรมชาติร่มรื่น เออ บ่ได้ไปไสก็มาเบิ่งแต่ดอกไม้เจ้าของนี่ล่ะ อันนี้ต้นแอปเปิ้ล ดอกมันหล่นหมดแล้ว บัดนี้ก็มีต้นมีหน่วยแต่บัดนี้หวานอยู่ต้นนี้พี่ พี่น้องหวานหวาน ข่อยมักต้นไม้สีสีไหม งามธรรมชาติเนาะ เบิ่งเด้อต้นยูคาอหย่างมาใหญ่อุบาทเด้อพี่น้อง ต้นยูคาลูกข่อยมันพากันมาเล่น ใหญ่บ่ บักใหญ่หนึ่งเนาะ มันต้นมันเตี้ยเลยแต่มันสูง ลำต้นน่ะมันเตี้ยเออ <laughs> เด็กน้อยเพิ่นพากันมาเล่นมาปีน พอมันบ่ให้เล่นดอกแต่มันมาลอยปีน นี่นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง คือจั่งดอกมะลิบ้านเฮานี่ล่ะ งามบ่ โอ้ยธรรมชาติเลยเนาะ มัน มันโดนแล้วมันสิร่วงแล้ว งามงามพี่น้อง อย่าเวียนหัวเด้อข่อยหมุนกล้องแฮง งามบ่ ธรรมชาติ โอ้ย ธรรมชาติ ไปแล้ว ธรรมชาติ ต้นนี้มันแก่แล้ว กุหลาบ หมอสิไปของหมอแล้ว พุ่นดอกไม้ทางพุ่นเต็มอยู่ ข่อยพายางข่อยเย็นแล้ว โอ้ยแล้วแม่นงามเนาะ อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน เบิ่ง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  ปลูกไว้เบิ่งหลายปีแล้วเด้นี่พี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่เราปลูกไว้แต่ท่าน ข่อยท่านได้มาอยู่นำเลาพุ่น เบิ่งต้นยูคาต้นนี้ ปื๊ด เป็นแต่ลูกข่อยมันมาปีนเล่นมาลอยปีนเล่นนะหน้าซัมเมอร์ หมู่มาก็พากันมาลอยปีนขึ้นไป ฮะต้นมันเตี้ยมันขึ้นง่าย งามงามต้นไม้เขาเจ้า ธรรมชาติ โอ้ย มาเตะฟุตบอลลูกชายข่อย ส่ำนี้ละเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งอีกดอก เออ ธรรมชาติในอังกฤษ งามอยู่ จ้า thank you เด้อ